ครับสวัสดีครับอาจารย์ จากนี้ไปก็จะเป็นการสอนในเรื่องของระบบครูประจำวิชานะครับในเลเวลที่ 3 ซึ่งจะเป็นเลเวลที่สามารถออกแบบโครงสร้างคะแนนเองได้เองนะฮะ อาจารย์ก็เข้าระบบ ปกติเหมือนเดิมครับ ในส่วนของแท็บบุคลากรล็อกอินนะครับใส่ username password ของอาจารย์นะครับ username password ของอาจารย์ ลงในระบบนะฮะ จะกดล็อกอินนะครับ โอเคครับ จากนั้น อาจารย์ก็เข้าระบบปกติเหมือนเดิม นะครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ พอล็อกอินเข้ามาครั้งแรกเลยเนี่ย มันก็จะถูกล็อกมาที่ภาคเรียนที่ 2 เลย เพราะว่าเราได้กำหนดในงานวิชาการไว้ว่าให้ภาคเรียนที่ 2 นั้นเป็นภาคเรียนปัจจุบันนะครับ แต่ก็ นะครับ แต่เราในการสอนครั้งนี้เราจะสอนทีเดียว 2 ภาคนะครับ ภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 อาจารย์เลื่อนไปที่ภาคเรียนที่ 1 นะครับ พอไปที่ภาคเรียนที่ 1 แล้วก็เลือกวิชานะครับ วิทยาศาสตร์เหมือนเดิมป.1/1 กดค้นหานะครับ ถ้าเราสังเกตนะครับ มาที่ตรงบันทึกคะแนน ซึ่งตรงนี้จะเป็นหัวใจสำคัญนะครับ ในการที่จะกรอกคะแนน ปรากฏว่ามันไม่พบโครงสร้างคะแนน นั่นแสดงว่าแถบ D ตรงโครงสร้างคะแนนตรงนี้จะต้องไม่มีการสร้างไว้แน่นอน มันถึงได้แจ้งอย่างนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปดูจริงอย่างที่คาดคิดครับ โครงสร้างคะแนนไม่มี มันก็เลยกรอกไม่ได้นะครับ แสดงว่าฝ่ายวัดผลนั้นต้องการให้เราออกแบบโครงสร้างคะแนนเอง นะครับดังนั้นอาจารย์ในฐานะที่อาจารย์เป็นเจ้าของวิชานะครับ อาจารย์สามารถออกแบบโครงสร้างวิชาของตัวเองได้อย่างอิสระ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนในการออกแบบโครงสร้างเป็น 2 แบบนะครับ แบบที่ 1 ก็คือเป็นแบบปกติ การออกแบบโครงสร้างแบบธรรมดา ส่วนแบบที่ 2 คือการออกแบบแบบตัวชี้วัดนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ อาจารย์มองเห็นแถบที่เขียนว่าเพิ่มแก้ไขโครงสร้างคะแนน อาจารย์กดคลิกเข้าไป นะครับ จากนั้นนะครับเราจะไม่ใช้วิธีการโหลด เราจะออกแบบเอง อาจารย์กดปุ่มเพิ่มนะครับ กดปุ่มเพิ่ม จากนั้นเรามาใส่ชื่อคะแนนกัน ชื่อคะแนนนะครับ อาจารย์ก็เลือกเลยครับ เป็นการสอบครั้งที่ 1 สอบเก็บคะแนนครั้งที่ 1 คะแนนเท่าไหร่ครับ ตีไว้ที่10 คะแนนนะครับ ประเภท คะแนนกลางภาค มีเฉลี่ยไหม ไม่มีเฉลี่ยนะครับ เรายังไม่โหลดนะครับ ตรงอาจารย์ประจำนี้ก็ยังนะครับ เว้นไว้ก่อน ต้องการตัวหนังสือเป็นแบบแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ เอาเป็นแบบแนวตั้งนะครับ แนวนอนดีกว่านะครับ จะเปลี่ยนสีก็แล้วแต่นะครับหนึ่ง กดบันทึก นะครับ นี่คือตัวที่1แล้วนะครับ กดเพิ่มอีกครั้งหนึ่ง เราจะมีการเก็บคะแนนกลางภาคอีกครั้งที่2นะครับ กดเพิ่ม นะครับ คะแนน สอบ คะแนนเก็บคะแนน ครั้งที่2นะครับ อีก10คะแนนนะครับ เป็นประเภทคะแนนกลางภาค ไม่มีการเฉลี่ยนะครับ ชนิดคะแนนนะครับ ให้กำหนดเป็นชนิดคะแนนคือชนิดคะแนนปกติ นะครับ ให้เป็นชนิดคะแนนปกตินะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ยังไม่ต้องโหลดนะครับ เป็นแนวนอน โอเค ก็ ออเดอร์ที่2ก็คือเป็นรายการที่2นะครับ เพิ่ม อีกตัวหนึ่ง นะครับ เป็นคะแนนชิ้นงาน ของกลางภาคนะครับ ก็อีก5คะแนนนะเป็น25เป็นคะแนนกลางภาค เป็นคะแนนปกตินะฮะประเภทปกติ ส่วนอาจารย์ประจำวิชานั้นข้ามไปก่อนนะครับ ยังไม่สอนตรงนี้ เป็นรายการที่3จากนั้นกดปุ่มเพิ่มอีกนะครับ เราจะมีคะแนนปลายภาคแล้วนะครับ เรามีจิตพิสัย อีก5คะแนนนะครับ ประเภท ปลายภาค นะครับ เป็นคะแนนปกติ เป็นแนวนอนเหมือนเดิมนะครับ รายการที่4จากนั้นก็ กดปุ่มเพิ่ม อีกหนึ่งรายการ นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของคะแนนสอบปลายภาค 10 คะแนน ประเภท ปลายภาค คะแนนปกติ นะครับ ขอโทษทีครับ อันนี้ก็ต้องเป็นรายการที่ 5 นะครับ 10 ตอนนี้นะครับ ลองบวกคะแนนดูว่าได้เท่าไหร่ละนะครับของภาคเรียนนี้ ก็กลายเป็น 30 40 ยังขาดอีก 10 คะแนนนะครับ ถ้าเราต้องการแก้ไขนะครับ อาจารย์กดคลิกตรงนี้ กดแก้ไข เป็นการแล้วก็ปรับคะแนนตรงสอบปลายภาค เป็น 20 เปลี่ยนเป็น 20 กดปุ่มบันทึกนะครับ ก็รวมแล้วเป็น 50 นะครับ ถ้าต้องการลบก็กดติ๊กแล้วก็กดลบนะครับ มันก็จะลบรายการนี้ทิ้งไป โอเคครับ เราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดปิด เสร็จแล้วกลับมาดูผลงานนะครับ ตรงโครงสร้างคะแนน เห็นไหมครับ มันก็จะมีโครงสร้างคะแนนแล้วนะครับ คะแนนกลางภาค คะแนนปลายภาค ลองมาดูในส่วนของการบันทึกคะแนน เห็นไหมครับ เราสามารถเก็บได้แล้วนะครับ เก็บคะแนนได้แล้ว มีสอบปลายภาคนะฮะ ออกแบบ <coughs> โทษทีครับ ออกแบบโครงสร้างคะแนนเรียบร้อยแล้ว ของภาคเรียนที่ 1 คราวนี้เราต้องไปออกแบบภาคเรียนที่ 2 ด้วยนะครับ เราก็เลื่อนมาที่ภาคเรียนที่ 2 นะครับ ภาคเรียนที่ 2 เสร็จแล้วก็เลือกวิชา นี้นะครับ กดค้นหา จากนั้นกลับมาดูที่โครงสร้างคะแนน ก็จะ ทราบได้ว่าไม่มีโครงสร้างคะแนนนะครับ เพราะว่าฝ่ายวัดผลไม่ได้สร้างไว้ให้เรา ถ้ามาลองบันทึกมาตรง J2 แล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่าไม่สามารถจะบันทึกคะแนนได้ นั้นเราก็มาสร้างเองนะครับ ก็มาที่โครงสร้างคะแนน เราก็จะทำโครงสร้างคะแนนให้เหมือนกับ เทอมที่1ให้เหมือนกับเทอมที่1 นะครับ คราวนี้ก็เริ่มจากการที่มาที่เมนูการเพิ่ม ทำรูปแบบเดิมครับ กดปุ่มเพิ่ม ก็คะแนนสอบครั้งที่ 1 กี่คะแนนครับ10 คะแนนนะครับ เป็นคะแนนกลางภาค อันนี้เว้นไว้นะครับ เป็นคะแนนปกติ ประเภทปกตินะครับ เสร็จแล้วในส่วนของนี่ก็ปกตินะครับ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องเติมอะไรเลย เพิ่มต่อนะครับ คะแนนที่ 2 คือคะแนนสอบครั้งที่ 2 เก็บ 10 คะแนนเหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นคะแนนกลางภาค จากนั้นนะครับกดเป็นคะแนนปกติ เป็นรายการที่ 2 กดปุ่มบันทึก รายการที่ 3 นะครับ เป็นคะแนนชิ้นงานของกลางภาค 5 คะแนนนะครับ 5 คะแนนเป็นของกลางภาค รายการที่ 3 ปกตินะครับ เหมือนเดิม จากนั้นนะครับเพิ่มกดปุ่มเพิ่มอีกนะครับ คราวนี้เป็นคะแนนของปลายภาคละ กดปุ่มเพิ่มเข้าไป เก็บ 5 คะแนนเหมือนกันนะครับ เป็นปลายภาค เป็นรายการที่ 4 ปกติปกติหมดนะครับ เป็นแบบนอนนะครับ หากอาจารย์ต้องการปรับเปลี่ยนสีก็ปรับเปลี่ยนสีของมันได้นะครับ <coughs> ต่อไปอีกหนึ่งรายการนะครับ สอบปลายภาค สอบปลายภาคนี้ 20 คะแนน ปรับเปลี่ยนเป็น ปลายภาค นะครับ รายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 5 ปกติหมดเลย แต่คราวนี้เราขอปรับเปลี่ยนนะครับเป็นแนวตั้งดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะไล่แก้เปลี่ยนเป็นแนวตั้งให้หมดเลยนะครับ รวมถึงพื้นสีด้วยนะครับ เรามาแก้ไขตรงนี้ด้วยนะครับ กดแก้ไข ให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ เป็นแนวตั้งเป็นสีน้ำเงินนะครับให้เป็นสีน้ำเงิน กดโอเค ปกติ นะครับ โอเค ตัวหนังสือ พวกนี้ให้เป็นแนวนอนนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นแนวตั้ง โอเค จบด้วยการปิดหน้าต่างนี้เข้าไปนะครับ จากนั้นก็กลับมาดูผลงาน บันทึก เห็นไหมครับ ตัวหนังสือตรงนี้เป็นแนวนอน ตรงนี้เป็นแนวตั้ง คะแนนกราฟคะแนนปลายภาคสามารถกรอกคะแนนได้นะครับ นะฮะ ใช้งานได้ นี่คือการออกแบบโครงสร้างคะแนนด้วยตัวเองนะฮะ สามารถออกแบบได้ไม่จำกัดครับ จะมีการเก็บคะแนนอะไรยังไงก็ได้นะครับ นี่คือ ในส่วนของการออกแบบ โครงสร้างคะแนน ในเลเวลที่ 3 นะครับ สามารถออกแบบได้เอง นะครับ กลับมาดูในส่วนของโครงสร้างคะแนนนะครับ ก็จะเห็น เราสามารถที่จะไปปรับเปลี่ยนแก้ไขโครงสร้างได้เองตามใจชอบนะครับ แต่ทุกครั้งจะต้องระวังว่าเวลาที่เรากรอกคะแนนไปแล้วนะครับ ถ้ามาปรับเปลี่ยนโครงสร้างคะแนนที่เรากรอกไว้จะหายไป ครับนั้นควรมีการสำรอง ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะสอนในการใช้งานเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนในคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องของการกำหนดโครงสร้างคะแนนลักษณะเป็นแบบตัวชี้วัดที่ออกแบบเอง